พาพี่น้องย่างเข้าสวนบักพริกก่อนเด้อค่ะเด้อ พริกปี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ อ้ายชายเอื้อยหญิง คู่คู่คู่คน เพื่อนไกลเพื่อนไกล เพื่อนในประเทศต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็แดด แดดลม แดดก็ถือว่าแดดอยู่ บ่ทันอันนี้ดอกพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกจ้ะ บักพริก หดปุ๋ยชีวภาพจ้ะ พริกปี หน่วยดกเลยจ้ะนี่ พริกปีเพิ่นงาม หน่วยขาวจุนพูนอยู่จ้ะ ตาสะออนแฮง ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อน งามคัก ใส่ขี้แกบ เอาเฟืองปกไว้จ้ะ เพิ่นเอาเฟืองปกเหง้านี่ เอาเฟืองปกเหง้าไว้ มีหดผัก มีหดใบกะเพราจ้ะ หน่วยสุกก็มีนะ พริกสุกเพิ่น พริกปีเพิ่น โอ้ย ตาออนซอนเนาะพี่น้องนี่ หลายหลาย ปลูกให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พุ่น เห็นเลย ถืกแสงแดดเด้อจ้ะ ที่จริงบักพริกมันเขียวอยู่จ้ะ มันถืกแสงแดด ถืกแสงแดดจ้ะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ แดดมันส่องจ้ะ มันต้องท้องฟ้าครึ้มๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันยังค่อยสิได้อันนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะจ้ะเด้อ สะออนแฮง พริกเพิ่นปลูกบ่หลายแต่ก็พอได้กิน เพิ่นเฮ็ดผักรวมมิตรหลายแฮงพี่น้อง ใครก็ซื้อเขาจ้ะนี่ พริกปลอดสารพิษเด้ หดปุ๋ยชีวภาพจ้ะนี่ แต่ว่าหน่วยก็เน่าก็มีอยู่จ้ะ มันบ่ได้ฉีดยา ใบกะเพราก็มีเด้พี่น้อง นี่หน่วยสุกเพิ่นจ้ะนี่ ย่างมาทางพี้เนาะจ้ะเนาะ นี่มีหดหวายต้นเด้พี่น้องนี่ หวายต้นเพิ่นปลูกไว้นี่ หายากเด้พี่น้องคู่มื้อนี่ หวาย มีแต่ทั้งภูทั้งผา คันบ่ซื้อมาปลูกก็บ่ได้พี่น้องนี่ โอ้ย สะออนบักพริก มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง พริกปี พี่ ตาออนซอนเนาะ อาจสิหนวกหูรถเด้อจ้าเด้อ เพราะมันติดทางดำ รถก็แล่นวันๆ วันๆ อยู่ ย่างมาทางพี้อีกจ้ะนี่ นี่แดดส่องเนาะพี่น้อง แดด ใบกะเพรา ใบกะเพราก็งามงามนี่ เป็นผัวอยู่ โอ้ย หวายต้นคือหลาย ซะมาหลายแท้พี่น้องพุ้น พี่น้องบ่เห็น แนมบ่เห็นปานใดดอกพุ้น มันอยู่อันนั้นพุ้น ให้พี่น้องได้เบิ่ง ต้นบักพริกมันถืกแสงแดดเด้อจ้าเด้อ หน่วยหลายๆ ทางพุ้น มันก็แดดฮ้อนแน่ บ่ได้พาพี่น้องย่างเบิ่งดอก เอาแต่ในฮ่มนี่แหละจ้ะ ในฮ่มนี่ก็คักขนาดเด่น โอ้ย ซ้อนหน่วย หน่วยอุบาทว์อุบาย จักหน่อยหน่วยแก่น่ะเก็บขาย วางขายก็บ่คู่กันดอกพี่น้อง คนมันอันนั้น เขาบ่อยากซื้อของตลาดจ้ะ ซื้อของตลาดก็จักหยังเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาล้างน้ำมา เอาไปใส่ตู้บ่ทันจั่งใดล่ะ ขวนเปื่อยล่ะ บ่คือบักพริกธรรมชาติเด้อจ้ะ พริกธรรมชาตินี่ล้างละ อันนี้บ่ได้อันนี้เด้อพี่น้อง ล้างแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็บ่เน่าเด้อพี่น้อง บ่เปื่อยบ่นี่ หัวอันบักพริกเพิ่น หน่วยสุกเพิ่นพี่น้อง โอ้ สะออนแฮง สะออนหมากพริกพี่น้อง รอบข้างก็มีกกกล้วย กกกล้วยก็หน่วย เพิ่นเป็นหน่วยเป็นเครือ เพิ่นอันนี้ดกเด้อพี่น้อง เพิ่นหดอันนี้แน่ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ ที่เข้ามาชม เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ได้ ขอบคุณอีกครั้ง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มีหยังก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปนั่นล่ะจ้ะ ให้พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ ก็สิฮอดปีใหม่ละ อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะจ้ะเนาะ รักษาสุขภาพ อันใดบ่ดีก็ถิ่มไปในปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่น่ะ ใกล้สิฮอดปีใหม่ละจ้ะ อีกบ่ดนดอก ขอบคุณอีกครั้งเด้อจ้าเด้อ ที่ให้กำลังแรงใจ เพื่อนใหม่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งเด้อจ้า มันจั่งสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ เอาคลิปสั้นๆนี่แหละจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ อ้ายชายเอื้อยหญิงคู่ผู้คู่คน อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าป่วย อย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยกันทุกคนเด้อจ้าเด้อ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ